สวัสดีค่ะ อยู่ช่องรจนาลำเพลิน Official สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง นะพี่น้อง เพิ่นเอารถมาปรับ ให้หมอลำอยู่ อันนี้หม้องหม้องคนเบิ่งเนาะค่ะนี่ อันนี้หม้องคนเบิ่ง เบิ่งนะพี่น้อง อันนี้หม้องคนเบิ่งนะคะเฮ็ดให้คนเบิ่งโดยเฉพาะ เพิ่นว่าน้ำท่วมของตะบกค่ะ ของแต่ได้เอาดินมาถมมื้อนี้ล่ะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามสิบห้าเนาะค่ะ เวทีก็กำลังตั้ง ผู้ขับรถก็ขับหมดมื้อหมดวัน ลมแรงแรงพี่น้อง แรงแล้วบ่แล้วไงพร้อม นอนก็บ่เป็นหลับเป็นตื่น พู้นน่ะเบิ่งในเปียงไง ขนาดเอาผ้าถ่วงหัวถ่วงท้ายยัง อั่น ปลิวเวินเวินอยู่ อืม เอาตักฮอดน้ำออกบัดนี้แมคโคร ตักฮอดน้ำอยู่ใน อั่น คลองออกบัดนี้ ถมบ่แล้ว ถมใหม่ใหม่เลยเนาะค่ะ สดสดเลยถมมื้อนี้ มาฮอดตอนสิบเอ็ดโมงก็ยัง เขาเจ้าก็ยัง เอารถใส่ดินมาถมอยู่เนาะค่ะ รถสิบล้อ พู้นน่ะ ตักน้ำออกพี่น้อง วิทย์น้ำออกจาก คลอง มันเป็นหนองเนาะค่ะนี่ เพิ่นเลยเอาดินมาถมให้คนเบิ่ง โอ้ ตักน้ำไปถิ้ม มื้อนี้เราอยู่บ้านท่าสะแบงนะคะตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวงร้อยเอ็ดค่ะเบิ่งแหน่พี่น้องไง ไงไงไง ไงแรง ทันได้ครึ่ง อิหยังคือสุดยอด คอนวอยว่าสุดยอด อิหยังคือสุดยอด อิหยังคือสุดยอด <laughs> อย่ามาส่งสายตาให้ยูทูบเบอร์เด้อ หลงมักนี่อยู่ยากเดะ บอกเลยบ่ต้องหัวอันนี้ <laughs> มีแต่
สายตาขึ้นมอง
นี่ อย่าตายเด้อผู้ใดเป็นหมอลำ เสียบอย่างเดียวเดะนี่ ถูกเสียบเลยเดะนี่ โอ้ สาดใส่
นั่นนั่น
นั่น
กล้องแน่นั่น
เอ้ย
ยาวไปเก็บ
เออ
หากล้องกัน เราก็ยางเลยไปครอบเสือ
เออ จักเป็นจั่งใด เป็นซันๆได้บุ แดดก็แดดลมก็ลมไงก็ไง อู้ คักอยู่ แต่งตัวปานหมีกินเผิ้งแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ เวทีก็ของตะลงได้เนาะค่ะเพราะว่ามันอั่นเพิ่นปรับที่บ่แล้วเพิ่นถมที่บ่แล้ว ระหว่างที่รอ ตั้งเวทีเนาะค่ะอ้ายอ้ายเขาเจ้าก็ นี่ล่ะพี่น้องน้ำซีนี่ล่ะ โยนเบ็ด ได้ปลากดเนาะค่ะ หากิน ตามคลองตามฝั่งนี่ล่ะ บรรยากาศโคตรดีเลยค่ะ ลมแรงคือเมื่อคืนเลย จอดเทียบท่าแล้วค่ะ รถบัสก็มาเริ่มมาจอดเทียบท่าแล้วเพราะว่าเวทีได้หม้องแล้วนะคะนี่ เบิ่งแม่ยูโรแต่งตัวปาน มียินสิกินเผิ้งนั่น อาจสิลงเกี่ยวข้าว ทั้งแดดทั้งลมทั้งไง ไงง้องไงง้องเลยนะคะ พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านท่าสะแบงตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้ากำลังใจจ้ะ ไปไป พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นะคะ อืม เดินตามผู้ใหญ่นะครับ เฮียติงจะพาไปชมบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศข้างหนองข้างฝั่ง อู้เขาคู่ปานนกขุมเนาะนี่ คู่นี่ปานนกขุมนี่เฮี้ยงกันดีขนาด ว่าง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  นี่คือบรรยากาศ จริงๆเรียวๆเลยเด้พี่น้องนั่นเห็นบ่นั่นเบ็ด อ่ะอย่าลืมให้กำลังใจกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะเบิ่งคลิปต่อๆไปเด้อค่ะเด้อ โอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ก็นอนแซ่บปานหยังแหล้วฮอดบ่ไงแม่หม้องนี้แหม โอ้ยาย คือคักแท้ หม้องอยู่แหม อลังการ โอ้เพิ่นเฮ็ดหม้องท่องเที่ยวเลยตัวนี้ วัดใหญ่พี่น้อง เห็นแต่ยอดวัด ยอดเจดีย์เพิ่น อ่าฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ